สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูออนอีกครั้งแล้วนะคะกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนคุณครูก็อยากจะฝากเด็กๆว่า ช่วงนี้ สถานการณ์เกี่ยวกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังมีการแพร่กระจายไปทั่วรอบรอบทิศทางอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะออกนอกบ้าน หรือไม่ว่าเด็กๆจะไปทำธุระกับคุณพ่อคุณแม่ที่ไหน สิ่งสำคัญเด็กๆจะขาดไม่ได้ก็คือ หนึ่ง ต้องสวมแมสทุกครั้งนะคะก่อนออกนอกบ้าน แล้วก็สอง อย่าลืมพกเจลเจลแอลกอฮอล์ ติดตัวไปด้วยนะคะเวลาที่ไปสัมผัสสิ่งของหรือว่าไปจับตรงไหนเด็กๆก็จะได้เอาเจลแอลกอฮอล์ฉีดที่มือนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะเกาะติดมากับ ตัวที่เราไปจับนะคะทำให้เราเกิดความปลอดภัยนะคะและที่เวลาที่เราอยู่ที่บ้าน ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเราก็ต้องล้างมือนะคะ เช่นกินร้อนช้อนกลางล้างมือเพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ ในวิชาภาษาไทยเรื่อง พยัญชนะไทยตั้งแต่กอไก่ถึงหอนกฮูกนะคะแล้วก็เราจะมาสนุกกับ ปริศนาคำทายตั้งแต่ฐอฐานถึงพอพานนะคะประจำชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งโดยคุณครูกรณิสภาเสนจันทึกเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมาทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะเด็กๆเริ่มเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และฮอนกฮูกตาโต เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนท่องพยัญชนะไทยตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสนุกกับปริศนาคำทายพยัญชนะต้นกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มทายกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ ฉันคืออะไร ตั้งไว้วางของ เป็นที่ไว้รอง รับของสูงเอ่ย อะไรเอ่ยเด็กๆตอบได้ไหมคะ อ่าคุณครูออนจะเฉลยนะคะ ก็คือถอฐานนั่นเองนะคะ ถอฐานอันนี้คือฐานที่เอาไว้สำหรับตั้งพระพุทธรูปนะคะ ปริศนาคำทายต่อไปเลยค่ะ ฉันคืออะไร ไฉไลโสภา ภรรยายักษ์สี มีชื่อทศกัณฐ์ ทอมนโทนั่นเองนะคะ ทอมนโทเป็นภรรยาของทศกัณฐ์นะคะ ปริศนาคำทายคำต่อไปเลยค่ะ ฉันคืออะไร มีวัยแก่เฒ่า ลูกหลานคอยเฝ้า เอาใจดูแล อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร มีวัยแก่เฒ่า ลูกหลานคอยเฝ้า เอาใจดูแล เด็กๆตอบพร้อมกันค่ะ ทออะไรคะเด็กๆ ทอผู้เฒ่านั่นเองนะคะ ปริศนาคำทายต่อไปเลยค่ะ ฉันคืออะไร สนใจศาสนา บวชด้วยศรัทธา อายุน้อยเอ่ย คืออะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นออะไรคะ นอเณรนั่นเองนะคะ ปริศนาคำทายคำต่อไปเลยค่ะ ฉันคืออะไร ผู้ใหญ่ดูแล ยามหิวงอแง เรียกหาแม่เอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆตอบพร้อมกันนะคะ คืออะไร ดออะไรคะ ตอบดังๆค่ะ ดอเด็กนั่นเอง เก่งมากค่ะ ปริศนาคำทายต่อไปเลยนะคะ ฉันคืออะไร เคลื่อนไหวช้าช้า กระดองแข็งหนา สี่ขาคลานไป เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลย ตอบได้ไหมคะ คืออะไรคะ ตออะไรเอ่ย ตอเต่านั่นเอง เก่งมากค่ะ ปริศนาคำทายคำต่อไปนะคะเด็กๆ ฉันคืออะไร เอาไว้ใส่ของ ขนมเงินทอง ข้าวของมากมาย คืออะไรเอ่ย อะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ถออะไรคะลูก ถอถุงนั่นเองนะคะ ถอถุงนะคะ เอาไว้ใส่ของใส่ขนมใส่เงินใส่ได้สารพัดมากมายเลยนะคะ เรามาทายปริศนาคำทายคำต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ เก่งการสู้รบ อะไรเอ่ย เด็กๆต้องตอบได้แน่ๆเลย คืออะไรคะ ทออะไรคะลูก ทอทหารนั่นเองนะคะ ทหารสู้รบเก่งนะคะ เป็นคนที่เก่งกล้าสามารถนะคะ เป็นรั้วของชาตินะคะ ปริศนาคำทายคำต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร ผูกไว้ยอดเสา ทุกเย็นและเช้า ต้องเคารพเอ่ย อะไรคะเด็กๆ อะไรคะ ตอบพร้อมกันค่ะ ทออะไรคะลูก ทอธงนั่นเองนะคะ ทอธงนะคะ ปริศนาคำทายคำต่อไปเลยค่ะ ฉันคืออะไร อยู่ในที่รก เนื้อตัวสกปรก รังแสนรกเอ้ย อะไรเนาะ ติ๊กตอก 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 คือ นอหนูนั่นเองนะคะ นอหนูนั่นเอง เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า นอหนู มันชอบกินของสกปรกนะคะ เด็กๆเข้าไปใกล้ได้ไหมคะ ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะแพร่เชื้อโรคมาให้เด็กๆนะคะ ปริศนาคำทายคำต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียว ใบกลมใบเรียว เขียวสดงดงาม คืออะไรคะเด็กๆสีเขียวๆ ใบอะไรคะ บอใบไม้นั่นเองนะคะ ปริศนาคำทายคำต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร ใช้ครีบใช้หาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอ่ย คืออะไรคะ ว่ายอยู่ในน้ำ เป็นอาหารก็ได้ คืออะไรเอ่ย ปออะไรคะลูก ปอปลา นะคะ ปอปลา ปริศนาคำทายคำต่อไปเลยนะคะ ฉันคืออะไร อาศัยในป่า สร้างรังขึ้นมา เก็บน้ำหวานเอ่ย คืออะไรคะเด็กๆ ผออะไรคะลูก ผอผึ้ง ผอผึ้งทำรังนั่นเองนะคะ เด็กๆเข้าไปใกล้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ถ้าเด็กๆเข้าไปใกล้ ผึ้งมันก็จะต่อยเอานะคะ ปริศนาคำทายคำต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร ปิดไว้ปิดป้องกัน ไม่ให้แมลงวัน มาตอมอาหาร เด็กตอบพร้อมกันค่ะ เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้ไหมคะ เวลาที่ทำกับข้าวจะต้องมีฝอฝาไว้ปิดหม้อนะคะ กันแมลงวันนะคะ อันนี้คือฝอฝานะคะ ปริศนาคำทายคำต่อไปเลยค่ะ ฉันคืออะไร ใช้ใส่บุปผา ธูปเทียนมาลา บูชาพระเอ่ย อะไรคะเด็กๆตอบพร้อมกันค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คือ พอพานนั่นเองนะคะ เอาไว้ใส่ธูปเทียน เอาไว้ใส่ของที่บูชาพระ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ คุณพ่อคุณแม่พาไปวัดเด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า เวลาเขาจะทำถวายพระเขาก็จะเอาใส่พานใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้มาท่องปริศนาคำทาย แล้วก็ได้ทำได้ทายคำปริศนากันนะคะ เด็กๆได้ความรู้อย่างหลากหลายใช่ไหมคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ คุณครูออนอยากฝากเด็กๆว่า ให้คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆท่องพยัญชนะไทยกอไก่ถึงงอนกฮูกนะคะ และก่อนออกนอกบ้านต้องสวมแมส แล้วก็พกเจลสเปรย์นะคะ เพื่อเอาไว้ป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะ พบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ